เคสที่ง่ายแต่ไม่ยาก เคสที่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่าย คืออะไร คลิปนี้คำตอบครับ เฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะเคสนี้เนี่ยคืออยากเล่าให้ฟังถึงการวางแผนของพี่หมอโชค แล้วก็เคสนี้เนี่ยไม่ได้คนไข้ไม่ได้ทำอย่างที่พี่หมอโชคก็จะมีความอึดอัดในใจนิดนึงก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเออเรารู้สึกอย่างไร แล้วก็ แผนที่ดีเป็นอย่างไร แล้วคนไข้เนี่ยเลือกอะไร แล้วเราทำพี่หมอโชคทำอะไรให้ได้บ้าง จากการตรวจนะครับด้านขวาเนี่ยก็จะพบว่าฟันมันมีระยะห่างใช่ไหมครับอ่าคือตรงนี้เนาะตรงนี้ ตรงนี้ระยะห่างนะครับ ระยะตรงนี้ประมาณซี่ครึ่ง ส่วนซี่นี้เนี่ย จากการตรวจด้วย ซี ที เนี่ยพบว่ารากหักเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเรามาดูใน ซี ที กันนี่ตรงนี้ หักนี้เลยปึกปึกนี้เลย นะครับพี่หมอก็เลยวางแผนว่าซี่นี้ต้องถอนแน่ๆระยะกระดูกเนี่ยยังมีนะครับเพราะฉะนั้นเราวางแผนแบบนี้ได้ไหมสามซี่นี้ที่มันมีระยะห่าง คุณพ่อคงไม่จัดฟันและ เราก็เอาตรงนี้มันเป็นซี่ครึ่งใช่ไหมครับตรงนี้ซี่หนึ่งเราถ้าต้องถอนซี่นี้ด้วยเราทำแถบนี้อ่าเราจะฝังสองซี่แล้วเราทำเป็นสะพานตรงนี้เลยได้ไหม ซึ่งแผนนี้ดีมากต้องตอบว่าประหยัดเงินให้คนไข้ไม่ต้องไปแก้ระยะห่างไม่ต้องแก้อะไรแล้วที่สำคัญคือฟันเนี่ยที่มันไม่เท่ากันเนี่ยคนไข้เคี้ยวไม่ค่อยถนัดเนี่ยเรามีการเจียปรับ ให้ฟันที่มันไม่เท่ากันให้มันเท่ากันแล้วพอคนไข้ทำข้างบนเสร็จ สองรากสามซี่ได้เคี้ยวเป็นแถบจบเลยทีเดียวคือดีมากนะครับทีนี้สิ่งที่คนไข้มาร้องขอพี่หมอโชคก็คือว่า คุณพ่อขอ จะเก็บซี่นี้ไว้ ซี่ที่รากหักก็จะเก็บไว้ก็คือจะทำซี่เดียวซี่นี้ตรงอื่นก็จะไม่ทำเลยนะครับก็คุยกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงว่าทำยังไงดีอันนี้เป็นความหนักใจมากนะคือตัวพี่หมอเองเข้าใจว่า ในใจคนไข้อยากทำแค่ซี่เดียวแล้วก็ไม่อยากทำหลายซี่อยากจะมีเงินจ่ายแค่นี้ซี่นี้ยังไม่หักครับยังไม่เป็นหนองครับยังไม่ถึงขั้น วินาศสันตโรก็จะเก็บไว้ก่อนซึ่งเข้าใจคนไข้เพียงแต่ตำแหน่งนี้เนี่ย ถ้าฝังซี่เดียวสิ่งที่ต้องแลกคือถ้าเราฝังตรงนี้เสร็จตรงนี้กระดูกถ้ามันมีการละลาย นึกภาพวันนี้เราฝังรากเทียมซี่นี้ความสูงเท่านี้ใช่ไหมครับถ้าถอนฟันซี่ที่รากหักวันนี้มันยังไม่เป็นหนองเราฝังแพลตฟอร์มหรือว่าขอบของรากเทียมมันเท่าๆกันมันเหมือนเสาบ้านมันสองอันมันเท่าๆกันกระดูกทุกอย่าง ขึ้นฟันมาสวยเป๊ะเลยพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยระยะเคี้ยว ตรงนี้มันเป็นสะพานพอดีเลยมันก็จะเคี้ยวได้ทั้งแถบซึ่งมันดีมากแต่คนไข้บอกขอทำซี่เดียวทีเนี้ยข้อด้อยคือสมมติถ้าเราฝังในซี่หนึ่งใช่ไหมครับแต่ซี่นี้ไม่ได้แก้ไขถ้าเป็นหนองเกิดขึ้นนะครับกระดูกมันจะร่นขึ้นมาอีกคนไข้ก็เคี้ยวไม่ได้กระดูกร่นขึ้นมาอีกระยะรากเทียมที่จะสวยอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบสูงต่ำไม่เท่ากันมันก็ไม่ดีถามว่าได้ไหมตอบได้แต่มันก็ไม่ดีถ้าเลือกได้ถูกไหมครับสองคือถ้ากระดูกมันละลายเป็นหนองขึ้นมาอีกระยะกระดูกวันนี้ที่เหลืออยู่นะครับเนี่ยกระดูกที่เหลืออยู่วันนี้นะ กระดูกที่เหลืออยู่วันนี้มันประมาณ สี่ห้า มิล สามารถถอนเสร็จปุ๊บกระดูกตรงกลางเนี่ยยังมีเราสามารถ ฝังตรงกลางเข้าไปเสร็จใช่ไหมครับปลูกกระดูกตรงนี้ คือค่าใช้จ่ายปลูกกระดูกก็ไม่แพง แล้วผลลัพธ์ก็ดี ทุกอย่างดีหมดเลยซึ่ง ยังไม่เป็นหนองด้วยมันสามารถถอนแล้วมันฝังได้เลยทุกอย่างมันลงตัวมากเคสนี้ก็คือเชียร์มากๆแต่พอไม่ทำสิ่งที่ต้องแลกมาคือก็เราก็จะได้เป็นฟันที่ขึ้นมาเฉยๆหนึ่งซี่ตรงนี้ก็คือใช้งานไม่ได้นะครับไม่พอซี่ที่ตรงนี้ที่เราจะขึ้นระยะมันกว้างมากเป็นซี่ครึ่งเราก็คงไม่สามารถที่จะแบบขึ้นเป็นฟันเต็มซี่ได้เพราะฉะนั้นนอกจากซี่นี้ไม่ถอนในอนาคตจะมีปัญหาแล้วเราจะไม่สามารถทำฟันให้ตรงนี้มัน เราฝังไปซี่หนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับตามคนไข้ร้องขอเราจะไม่สามารถขึ้นฟันเป็นแบบจนเต็มได้เพราะมันความกว้างของช่องนี้มันเป็น หนึ่งจุดห้า ซี่ซึ่งถ้าทำแบบนั้น ฟันมันก็จะกลายเป็นฟันที่ใหญ่ตำแหน่งฝังก็จะไม่สวยนะครับ ก็ทำไม่ได้ก็เลยบอกคนไข้ว่าถ้าจะทำแค่ซี่เดียวตรงนี้นะครับคุณพ่ออ้างว่านะครับตรงนี้ไว้เคี้ยวตรงนี้ไว้เคี้ยวขอเก็บไว้ก่อนได้ไหมคือถ้าทำตามคุณพ่อเนี่ยบอกว่าผมทำรากเทียมตรงนี้หนึ่งซี่ให้ได้แต่ปัญหาที่ตามมาหนึ่งคือระยะเคี้ยวไม่ได้คือมันทำให้เต็มซี่ก็ไม่ได้ซี่นี้ก็เคี้ยวไม่ได้ไม่เคี้ยวไม่ได้อยู่ดีซึ่งก็มีแต่ผลเสียสองคือในอนาคตค่าปลูกกระดูกก็เพิ่มขึ้นสามคือกระดูกถ้าตรงนี้มันเป็นหนองแล้วมันมากินรากเทียมระยะตัวแพลตฟอร์มของรากเทียมที่มันไม่เท่ากันมันเหมือนเสาบ้านสูงต่ำไม่เท่ากันก็ไม่สวยเพราะฉะนั้น ทำสองทำทีเดียวดีกว่าครับจัดการให้ค่าใช้จ่ายก็ save ก็ประหยัดกว่าแต่คุณพ่อบอกไม่ทีนี้คำว่าไม่ของคุณพ่อเนี่ย คือไม่ยอมยังไงก็จะซี่เดียวตรงนี้ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราทำข้างนี้ก่อนได้ไหม ถ้าไม่ทำข้างนี้จะเก็บไว้ก็ทำข้างนี้ไปก่อนก็ได้เนี่ยสองสามซี่พ่อบอกไม่เอาจะทำเนี่ยมาจะเอาซี่นี้ได้ ก็เลยคุยกับคนไข้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยทำให้ได้นะแต่ผมขอให้คุณพ่อเนี่ยรับทราบว่าผมได้แจ้งความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นคือทำเสร็จหนึ่งคือเคี้ยวได้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าระยะฟันซี่นั้นซี่นี้ก็ไม่ดีขนาดฟันก็ไม่เหมาะสม สองคือ แรงโหลดที่มันจะลงแค่ตรงนี้ซี่เดียวเพราะว่าพี่หมอโชคมีคนไข้เยอะถ้าเราทำซี่นี้ซี่นึงแล้วในอนาคตซี่นี้หักซี่นี้ก็หักสุดท้ายมันจะมาโหลดที่รากเทียมมันจะเกิดภาวะ overload เกิดขึ้นซึ่งต่อให้รากเทียมแข็งแค่ไหน ไม่ครอบแตกรากเทียมแตกก็กระดูกแตกเพราะฉะนั้นถ้ารากเทียมมันอยู่ตรงนี้ซี่เดียวแล้วคุณพ่อไม่มีฟันหลังไว้เคี้ยวแล้วแล้วมาเคี้ยวตรงนี้ ไม่รากเทียมหักก็กระดูกหักพังแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เลยบอกคนไข้ว่าทำซี่เดียวทำได้แต่เคี้ยวได้ไม่ดีถ้าเคี้ยวได้ ในอนาคตไม่อะไรหักก็สักอย่างหนึ่งซึ่งถ้าถึงวันนั้นเนี่ย พี่หมออาจจะต้องรบกวนคุณพ่อพี่หมอจะดูแลให้เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณพ่ออาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นหรือถ้าจะมาแก้ไขเรื่องครอบเรื่องรูปร่างของรากเทียมเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับคุณพ่อซึ่งคุณพ่อบอกได้ครับก็เลยให้อ่ะยินยอมเซ็นรับทราบว่าเออเอกเป็นเอกสารว่า คุณพ่ออยากทำผมยินดีช่วยนะผมดูแลช่วยเสมอแหละเพียงแต่ว่า ถ้ามีปัญหาใดๆเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเนี้ยพ่อต้องรับได้นะ ซึ่งพ่อบอกได้ครับ พี่หมอก็เลยตัดใจว่าอ่ะทำซี่เดียวก็ได้นะครับทั้งทั้งที่ในใจเนี่ยไม่อยากทำให้นะครับไม่ใช่เรื่องทำรากเทียมเนี่ยซี่เดียวมันง่ายนะ เรื่องเงินแป๊บเดียวก็ได้แต่ว่าในใจเราอะถ้าเลือกได้ถ้าเป็นพ่อเราอะเราอยากให้ทำทั้งที ทำดีๆไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้อยากทำรากเทียมให้คนไข้คนไข้ก็ไม่ได้อยากทำรากเทียมแต่คนไข้อยากมีฟันไว้เคี้ยวซึ่งเรารู้แล้วว่าทำซี่เดียวมันเคี้ยวไม่ได้พี่หมออยากให้คนไข้ได้เคี้ยวมันเพิ่มเงินอีกนิดนึงคือเพื่อมันได้จบๆเพราะเราเป็นเยอะจริงๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเคสนี้อ่ะ พอมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทำซี่หนึ่งก็ได้ทีนี้วิธีการแก้ของพี่หมอคือให้คนไข้รับทราบถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นสองคือในการฝังรากเทียมเนี่ยระยะมันเป็นซี่ครึ่งเราจะไม่วางตรงกลางพี่หมอจะวางซี่ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับฝังฝังชิดข้างหน้าเผื่อในอนาคตพ่อเปลี่ยนใจว่าถอนซี่นี้แผนที่เราแอบคิดไว้อะมันจะต่อเนื่องกันได้อ่านี่แอบคิดไว้ให้และแอบแก้ให้แล้วและอีกอันหนึ่งที่แอบแก้ไว้แล้วคือเวลาพี่หมอฝังรากเทียมลงไปเนี่ย ก็จะฝังค่อนข้างลึกกว่าปกติประมาณสองมิล นี่ตำแหน่งนี้เลยนี่เราฝังเสร็จแล้วจะเห็นว่ารากเทียมพี่หมอเนี่ยไม่อยู่ตรงกลางนะจะอยู่ชิดมาข้างหน้านิดนึงเพื่อเผื่อว่าพ่อซี่นี้ถอนแล้วเราจะได้ตามแผนเดิมไงอ่าจากนั้นฝังรากเทียมเห็นไหมขอบกระดูกนี้นะขอบรากเทียมพี่หมอเนี่ยต่ำกว่ากระดูกเนี่ยประมาณสองมิลเพื่อให้ในอนาคตเผื่อว่าตรงเนี้ยมันเป็นหนองเป็นหนองอะไรเงี้ยระยะแพลตฟอร์มระยะขอบของรากเทียมเนี่ยจะยังไม่ไม่แย่มากซึ่งอันนี้ก็คือแบบ ต่อให้ปากบอกว่าเฮ้ยไม่อยากทำหรือว่านู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายถ้าเราต้องช่วยอ่ะ ด้วยประสบการณ์เราก็แอบหาทางหนีทีไล่ทางช่วยคนไข้ไว้ในใจเรียบร้อยแล้วซึ่งในอนาคตถ้าพอฝังแล้วดีอ่ะมาแก้พอเสียเงินเพิ่มต้องเปลี่ยนข้ออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่อ่ะช่วยกันว่ากันไป นะครับแต่ว่าตรงนี้ถ้ามาทำเราก็สามารถที่จะยังมี ทิศทางการรักษาที่เหมือนกับที่เราคิดไว้ ในตอนต้นได้นะครับก็คงฝากไว้ประมาณนี้เป็นเคสที่หนักใจมากว่าเรามีแผนในใจที่มันดีแน่ๆแต่คนไข้เนี่ยยืนยันว่าจะทำแบบนี้ทีนี้ความเป็นหมอเนี่ยพี่หมอไม่ได้ ทำรากเทียมไง เราเป็นหมอเพื่อรักษาคนไข้คำว่ารักษาคน บางทีเราอาจจะต้องเราอยากทำในสิ่งที่มันถูกต้องที่สุดแต่บางทีเนี่ยมันติดด้วยงบแน่นอนซี่หนึ่งกับสองซี่ต่างกันสองเท่าใช่ไหมครับถ้าคนไข้อยากทำซี่หนึ่งเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าศิลปะในการพูดคุยกับคนไข้จะลงใจ ล่อหลอกให้เหมือนเด็กๆอะว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่ง ในเคสนี้ถ้าฝังทุกอย่างดีใช้งานได้ซี่นี้ดีในอนาคตคุณพ่อมาแก้ก็เป็นแบบที่เราต้องการแต่แน่นอนวันนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มซึ่งคุณพ่อก็รับทราบแล้วเพราะในการรักษาคนไข้เนี่ยมันเป็นศิลปะที่เขาบอกนะครับใบประกอบโรคศิลปะคือมันเป็นศิลปะจริงมันไม่มีถูกไม่ผิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอย่างเงี้ยถามว่าพี่หมออยากทำไหมบอกไม่อยากทำแต่ถ้าไม่ทำ แล้วคนไข้ไปเจอเหมือนกับอ่ะฝังไปเลยครับแล้วฝังตรงกลางอันนั้นจะยิ่งแย่พี่หมอก็เลยจำใจว่าอ่ะไม่อยากทำให้แต่ด้วยประสบการณ์เราก็หาทางหนีแบบ ทีไล่ว่าต้องแบบนี้นะในอนาคตจะมาแก้แล้วมันก็ยังอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องอยู่นี่แหละครับเป็นศิลปะของการรักษา เรารักษาคนไข้ไม่ได้รักษาฟันไม่ได้ทำรากเทียมแบบ จกจอทำรากเทียมหัวใจของการรักษาของพี่หมอคือการดูแลคนไข้ให้กลับมาเคี้ยวได้ดีไม่กลัวการทำฟันจนเกินไปมีสุขภาพฟันที่ดีตามอัตภาพตามเหมาะตามสมตามค่าใช้จ่ายที่มันไม่แพงเกินไปก็คงประมาณนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้นะครับเป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคทีมงานนะครับเคสนี้ <laughs> เคสไม่ยากนะแต่คนไข้ไม่ง่ายนะก็อยากให้เข้าใจว่าการทำฟันที่ดีมันมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับสวัสดีสวัสดีครับ